สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางฮานอยนะคะ วันที่ 2 เมษายน 2568 นะคะทุกคนค่ะ วันพุธค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะทุกคนคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้เป็นการจอเด่นวิ่งรูดค่ะ แต่ละนอยแต่ละรอบถ้าท่านไม่ชอบให้รอดูมัดรวมกับเลขเด่นประจำวัน ก่อนที่ท่านจะจับคู่อะไรจะทำอะไรให้สังเกตนอยเฉพาะกิจกับนอยกาชาดก่อนทุกคน คู่ด้านบนท่านห้ามเอาทุกคู่นะคะ คู่ด้านบนเป็นการหาความน่าจะเป็น ดูตัวเด่นค่อยตามคู่ด้านบนถ้าชอบ ไม่ชอบผ่านค่ะทุกคนหรือจับคู่ใหม่แล้วแต่ความชอบนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูวันที่ 1 ก่อนนะคะทุกคนวันรัฐบาลไทยไม่รู้ว่าใครหมานหรือเปล่านะคะทุกคนค่ะสำหรับวันที่ 1 นะคะ เด่นเฉพาะกิจใจให้ 1 และ 0 มา 9 6 5 1 7 มาคู่ตัวเจาะทุกคน 7 1 1 7 แล้วก็มาคู่มัดรวม 1 7 7 1 นะคะทุกคนมือนี้ 1 ไหลได้เจวานะคะทุกคนไหลปลายๆนะคะทุกคน แต่มัดรวมไหลพี่น้อง กาชาดให้ 1 และ 0 ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมาจริงๆ ใครได้บ้างก็ทุกคน 60064 มาเบิ้ลในตัว 00 พี่น้อง 0 มา 2 เด้งนะคะทุกคนคู่ด้านบนมา 6446 มาคู่ผลรวมเนาะพี่น้องค่ะมาคู่ผลรวมเนาะพี่น้องเด่นพิเศษนะคะ ใจให้5ให้ 1 และ 0 หลุดพี่น้องมา 0 5 4 4 9 0 มาหลักร้อยทุกคน แล้วก็มาคู่ผลลบพี่น้องขา4554 นะคะ มัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันหลุดวันนี้เลขเด่นประจำวัน 3 ก็มา 2 หน่วยสุดท้ายเนาะพี่น้อง 8 หลุดนะคะนอยปกใจให้ 8 และ 7 มา 3 7 1 3 9 เด่นมา 7 มัดรวมมา 1 เข้าคู่ต่อเจาะมัดรวมอีก 1 ครั้ง 7 1 1 7 นะคะนอยวีใจให้ 0 และ 9 หลุดมา 1 1 6 4 3 ทุกคนหลุดนะคะ มัดรวมมา 1 6 1 1 6 พี่น้องมื่อนี้มัดรวมมา 3 เทียนอยเฉพาะกิจนอยปกตินอย VIP นะคะ ทุกคน 7117 นะคะ 1661 เนาะค่ะทุกคน เอาไปต่อรุ่นต่อพี่น้องค่ะ ถ้าชอบก็ตามต่อได้นะคะ ทุกคนไม่ชอบให้เลื่อนผ่านพี่น้องมื้อนี้กล้องสาวชีพุ่มกล้องใจคือมืดพี่น้องค่ะสาวชีพุ่มสันพี่น้องเฮ็ดอันนึงกับมาใส่อันนึงนะคะ <laughs> บ้านสีฟ้าเฮ็ดสาวชัยภูมิแรงงานไทยในญี่ปุ่นเนาะพี่น้องบัดนี้มาเฮ็ดอันนี้ก็สิมาสาวชัยภูมิอีกขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนมาต่อนะคะ วันที่2เจก็ผลการออกรางวัลวันที่1มา4ตัวบนนะคะทุกคน นอยปก3371นอยพิเศษ6054นอย VIP 0116นะคะพี่น้องเอามาบวกกันค่ะ3บวก3บวก7บวก1บวก6บวก5บวก4บวก1บวก1บวก6ได้37 37ลบ1เหลือ36บวก1ได้38เจจะจับ2ตัวบนล่างเหมือนเดิมใครอยากได้3ตัว361ถึง369 371ถึง379 381ถึง389นะคะ FC ทุกท่านค่ะ เมื่อวานนี้ใจดูก่อนนะคะว่า3ตัวเข้าไหมเมื่อวานนี้3ตัวหลุดหมดทุกหน่อยนะคะทุกคนไม่เข้าสักหน่อยนะคะ มาดูค่ะทุกคน6 7 8ตัวท้ายใจจะมาจับ1ถึง9นะคะ61 62 63 64 65 66 67 68 69 71ถึง79 71 72 73 74 75 76 77 78 79 81ถึง89 81 82 83 84 85 86 87 88 89นะคะ61ถึง69เจมัก65พี่น้อง67นะคะทุกคน68 69นะคะ71ถึง79เจมัก72 74 76 67นะคะทุกคนเป็นตัวกลับนะพี่น้องเนาะ78 87นะคะ79 97เนาะพี่น้องเนาะ81ถึง89 81 84 85 87 89นะคะตัวไหนที่เป็นตัวไปกลับเจจะไม่วงนะพี่น้อง76 67เจก็ได้วงแล้วขอโทษขออภัยนะคะทุกคน ย่านหลายตาพี่น้องบ่แม่นหยังดอกค่ะต่อปนี้ก็หลายตาแล้วนะคะทุกคน เรามาดูนะคะทุกคน เด่นเฉพาะกิจอยู่ที่9และ8พี่น้องดูตัวเด่นก่อนค่อยดูตัวเจาะนะคะกาชาติ5และ4พิเศษ8และ7นะคะทุกท่านปกตินะคะ0และ9 VIP 7และ6นะคะทุกคนเรามาดูตัวเจาะกันค่ะ นอยเฉพาะกิจนอยนี้วันนี้ไม่มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลแต่ว่าวันพุธวันนี้ไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันก็แล้วแต่พี่น้องมักเด้อค่ะมัก CC กับ99ก็ตามได้ถ้ามักเนาะพี่น้อง มาดูนะคะ เฉพาะกิจนะคะทุกคน9กับ8ตัวเจาะ68 78 88 69 79 89กาชาติ5และ4 6 4 7 4 8 4 6 5 7 5 8 5พิเศษ8และ7 6 7 7 7 8 7 6 8 7 8 8 8นะคะปกติ0และ9น้อยปกตินะคะทุกคนมีแค่9มีแค่3คู่คือ6 9 7 9 8 9นะคะส่วน0ประจำวันพุธ มี 09900440 อีกครั้งค่ะ 09900440 เลข 0 นี้ใช้ได้ทุกวันพุธที่ใจบอกนะคะทุกคนนอย VIP 7 และ 6 6 6 7 6 8 6 6 7 7 7 8 7 นะคะทุกคนวันนี้ตัวเลขไปตั้งแต่ 4 ไปถึง 9 นะคะทุกคนด้านหน้าไม่มีเลยนะคะทุกคนแต่ว่าเราก็มาดูมัดรวมนะคะทุกคนมัดรวมวันนี้ไม่สัมพันธ์กันกับคู่ด้านบนนะคะ มัดรวมวันนี้อยู่ที่ 4 และ 2 พี่น้องเรามาดูคู่มัดรวมคู่มัดรวมมี 6 คู่ทั้งวันนะคะทุกคนมี 4 และ 2 มี 6 2 7 2 8 2 6 4 7 4 8 4 นะคะแต่ ถ้าสมมุติว่า FC ไม่ชอบคู่ด้านบนเลยให้จับเด่นแยกใส่มัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันตัวอย่างเช่นนะคะ หน่วยเฉพาะกิจ 9 และ 8 มัดรวม 4 และ 2 9 8 8 9 9 4 4 9 9 2 2 9 8 9 9 8 8 4 4 8 8 2 2 8 อย่างนี้เป็นต้นทำแบบนี้ไปทุกๆหน่อยนะคะแต่นะคะทุกคนคะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก่อนที่ท่านจะตามอะไรจะสังเกตอะไรนะคะทุกคนให้มาสังเกตหน่อยก่อนมาดูค่ะทุกคนเลขเด่นประจำวันพุธนะคะอยู่ที่ 4 กับ 9 วันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวัน เลข 4 กับเลข 9 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะ ทุกคนค่ะมีสติในการรับชมนะคะต่อไปนี้เราจะมาสังเกตฮานอยกันนะคะทุกคนชอบก็ค่อยตามไม่ชอบให้เลื่อนผ่านพี่น้อง สถิติมีเข้าไม่หลุดค่ะพี่น้องคะไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะ นอยเฉพาะกิจนอยกาชาดคือนอยวัดดวงค่ะทุกคนวัดดวงยังไงถ้า FC ตามตัวเด่น ถ้ามาก็ถือว่าดวงดีนะคะ ถ้าตามเด่นแยกเนาะพี่น้องถ้าตามมัดรวม ถ้ามาก็คือหน่อยวัดดวงคู่ด้านบนไหลก็ แสดงว่าเราดวงดีในแต่ละวันแล้วนะคะทีนี้นะคะ เราจะสังเกตยังไง ให้ทุกคนดูนะคะว่านอยเฉพาะกิจนอยกาชาดนอยพิเศษตัวเด่นไหลมาหรือไม่ ถ้าไหลไหลต่อได้ยาวๆถึงนอย VIP ถ้าคู่ด้านบนไหลก็ไหลได้ยาวๆนะคะ แต่นะคะทุกคน ถ้า3นอยนี้หลุดหมดให้ทุกคนมาดูว่า4กับ2เลขมัดรวมมาหรือไม่4กับ9เลขเด่นประจำวันไหลหรือไม่ตัวไหนไหลตามตัวนั้น นะคะทุกท่านแต่นะคะถ้า3นอยนี้หลุดหมดเลยนะคะทุกคนทั้งเด่นแยกทั้งมัดรวมทั้งเลขเด่นประจำวัน FC ขาใจไม่อยากให้ FC ตามน้อยปกติกับน้อย VIP เลยนะคะ ถามว่าทำไมโอกาสเข้ามันมีนะคะทุกท่านโอกาสหลุดมันมากกว่าที่จะเข้านะคะทุกคนคะก็ได้ความปรารถนาดีและความห่วงใยเนาะค่ะทุกคน ปัจจัยเป็นของ FC เองนะคะ ไม่ใช่ของแอดมินดูดีๆนะคะทุกคน ก็อย่างที่บอกนะคะทุกคนนอยกิจกับนอยกาคือนอยวัดดวง ถ้าสมมุติหลุดก็หยุดได้แล้วก็วันต่อมาค่อยมาไหลต่อนะคะทุกคนค่ะ ค่ะทุกคนสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้2 เมษายน 2568 นะคะ วันพุธใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมานะคะสำหรับคลิปนี้ใจขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีกันทุกๆคนในทุกๆวันนะคะสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีและโชคดีกันทุกท่านทุกคนค่ะ